โอ้ทุกคน ยอดดอยจะมาชม วิวนะคะ มีแต่ลิงทั้งนั้นเลย
เขาไม่ควรปล่อยให้ลิงเป็นอย่างนี้นะ
ยอดดอยไม่ชอบอะค่ะยอดดอยคงไม่ขึ้นนะคะยอดดอยไม่ชอบลิงค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยว
โอ้ยแล้วจะมาทำไมเนี่ย ดูลิงเนี่ย ดูได้เต็มไปหมดเลย ไม่ถูกโฉลกเลยค่ะ
นั่งแล้วแบบนั่งทำหน้าตากวนๆแล้วฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้
แล้วนั่งแบบ ไม่กลัวใครเลยอ่ะแบบจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ดูบนต้นไม้มันก็มีนู่นๆเห็นไหม
ถ้าไล่มันนะมันลุมเลยนี่
เออ ไม่หนูเคยโดนอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะแล้วมันลูกลิงเป็น10 กว่าตัวไงมันมาดึงเสื้อหนูอ่ะมันมาตัวหนึ่งมันมากันแล้วมันหนักหมดทั้งตัวนะ
ไม่เรื่องของเรื่องคนไปให้อาหารมันกลางถนน
โอ้น่ากลัว ไม่มั้งเราก็ไม่เห็นกับตา อุ้ยวัดอย่างนี้หนูไม่มาแล้วเนี่ย
ไม่มีหมา
ระวังชนลิง น่ารักแค่ไหนหนูก็ไม่เอาดูมันเนาะดูมันเนาะเหมือนนักเลงประมาณว่าถนนบ้านกูอย่างเงี้ย
มาแล้วอ่ะ แล้วโอ้ยตรงนี้มีหมา
ดูดิหมา หมดสิทธิ์เลยอ่ะ
อุ้ยหมากับลิงอยู่ด้วยกันได้
หมาไม่ชนะลิงหรอก
ถามจริงลิงกับหมา
ดูมันไล่กันดูมันไล่กัน
โอ้ยเยอะแยะเลยที่เนี่ยเหรอที่มันท้าต่อยกันน่ะ
ไม่ใช่ค่ะนั่นลพบุรี
ดูมันท้องเลยนั่น มันมีลูกที่อยู่ที่ท้องมันน่ะ
ระวังนะ
โหแล้วลุงนี่ไม่กลัวเหรอ นี่มันเดินได้นะหนู
แต่ก็ไม่มีตัวไหนโดนรถทับนะ
เพราะอะไร เพราะบิด อยากโดน
โหแล้วเขาก็ปล่อยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ต้องพาหนูมาเที่ยวเลยเนี่ยจ้างหนูเป็นล้านหนูก็ไม่มาหรอก
โอ้แล้วบ้านที่ บ้านเขาที่อยู่แถวนี้แบบเขาอยู่ได้ไง
ไม่ต้องขึ้นแล้วป้าจุดชมวิวมีบนนู่น
ฮะขึ้นทางนู้นเหรอ
ก็ใช่ไงนี่ป้าลงนี่ที่ป้าจะไปชมที่ไหน
ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวตรงไหนนี่
เขาให้เดินขึ้นเขาให้เดินขึ้น เขาไม่มีรถแล้ว เขากลับแล้วทางเนี้ย เอาเนี่ยมั่งทางขึ้น
ฮอบบิทกัดนิ้วเท้าตัวเอง
ว่าบิดก็สารพัด กัดเท้าตัวเองก็มี
ตอนแรกฮอบบิทก็ดีๆกับเขาอยู่
ป้ามันสูงมากเลยนะอย่าไปนานนะบอกก่อน
โอ้น่าจะแถวนี้เริ่มเห็นแล้ว นี่แหละที่กูใฝ่ฝัน
เขาบอกว่า1 กิโลนะ
จริงๆป้าไม่ใช่อยาก
มากินเหรอ
ไปบางแสนหรอกป้ายังอยากมาตรงนี้
เอาก็เอาหนูทิ้งไว้ป้าก็มาสิเมื่อกี้
พระอาทิตย์ตก อุ้ยหมาเต็ม
นี่แหละที่ป้าอยากมา
โอ้ยมา โอ้ยสวยอ่ะโอ้ยลิงก็มีด้วย
ว่าถ่ายหมาให้ดูหน่อยนะ
อะไร
นี่เห็นไหมนี่ยังอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่ อุ้ย
นี่แหละที่ป้าอยากมาไม่ใช่โอ้
พจมานเต็มเลยหมามันพจมานเลย
โอ้ยนี่ก็มีเห็นไหมนี่
ลูกก็รู้จักป้าน้อยไป
สามมุก
นี่พระอาทิตย์ตกพอดีโอ้โหนี่คือความสุดยอด
แกระวังรถด้วย ฉันเลยไม่ได้ภาพสวยๆเลย
ลิงไม่ใช่ตัวเดียว ป้าเร็วๆป้าสวยจิ๊บหายเลย
จอดเลยเนาะ
ป้าจอดเลยตรงนี้โลดี
โอ้ยแล้วเราจะถ่ายรูปยังไงเนี่ยลิงมันคงไม่ข้ามไปมั้งเนาะ
ลูกไม่ลงนะ <laughs> ลูกกลัวลิง
ได้อยู่มั้งด้านนี้ลิงไม่มาหรอก
ลูกไม่ได้ค่ะลูกกลัว
นี่พระอาทิตย์สวยมากเลยทุกคน
อุ้ยแล้วป้ามาจอดตรงที่เขาถ่าย
สาวงามแต่
ป้าถ่ายมาเผื่อลูกด้วยนะ
ลิงคงไม่ข้ามมาเนาะ
ถ่ายยังไงอ่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ยอดดอยพามาชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ สวยมากนะคะเดี๋ยวมองไปด้านล่างนิดนึงค่ะ นี่นะคะพระอาทิตย์ตกดิน สวยไหมคะทุกคน สวยใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:15 น.นะคะที่ยอดดอยมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อใช่เคยดูตั้งแต่สวยมากเลยเนี่ย
สวยจังแป๊ะ
จำเป็นละกูเห็นแบบนี้จำเป็นละ
อุ้ยสวยมากเลย
บอกได้เลยจำเป็นละ
เซลลี่ก็จะถ่ายให้มีหน่อยก็ไม่ได้
เดี๋ยวลงไปถ่ายเลย
อุ้ยสวยมากเลย
ถ่ายแล้วก็มา
ได้แล้วหนูได้แล้วแค่นี้พอ
เจ้าของร้านหน้ามุยใส่ทำไมอ่ะ
อ่างศิลานะทุกคนสวยมากค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วังศิลานะทุกคน
นู่น signature อยู่นู่น
สวยเหลือเก
นู่น signature อยู่นู่น
ินสวยมากค่ะ
signature อยู่นู่น
ว้าว
อุ้ยมีดนตรีเปิดหมวกด้วย
โอ้โห signature อยู่นู่น
ตรงนี้ไงที่เขามาเล่นสเก็ตบอร์ดกันน่ะ
ก็ใช่ไง นี่ signature อยู่นี่
ทุกคนคะตอนนี้ยอดดอยผ่านอ่างศิลานะคะ กำลังจะเข้ากรุงเทพค่ะ อุ้ยวิวยามค่ำคืนนี้สวยจังเลย สวยมาก
ไปตลาดใหม่อ่างศิลาด้วยเหรอ
นี่ไงตลาด
นี่ตลาดพื้นบ้านเนาะแต่เราจะไปตลาดใหม่
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่กลางทะเล
อ่าเราต้องลงไหม
โอ้โหลูกไม่ลงก็บ้าแล้ว
อุ้ยสวยจังเลย อุ้ยป้าแถวนี้ยังน่า
ปาลูก
เฮ้ยเดี๋ยวขอ
เดินเลย
ให้ลูกดูหมาเถอะหมาลูกจะหลับ
เข้าห้องน้ำก่อนขอเข้าห้องน้ำก่อน
อย่าถ่ายรูป
กูปวดเยี่ยวเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
ไม่ไหนห้องน้ำ
นี่ใครปวด
เนี่ยเหรอ
ต้องรีบเข้านะ
เราไปเข้าโลกไม่มีอีกแล้ว
ไม่งั้นไม่มีแล้วนะอยู่บนทางด่วนมันเข้าไม่ได้นะ
เข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคน
เข้าเลย